หลายคนที่คลิกเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าไม่รู้จักโน้ตบุ๊กยี่ห้อนี้แน่นอนนะครับ มันคือโน้ตบุ๊กยี่ห้อ machenike ในรุ่น Light 16 Air นะครับ หน้าตาดีไซน์ใหม่มาก แจ่มมาก และบอกตรงๆนะครับว่าโน้ตบุ๊กยี่ห้อนี้จริงๆ ผมไปเจอที่งานฮ่องกงมาแล้ว มันมีเครื่องหนึ่งรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าเรียกความสนใจของผมได้มาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจก็คือ มันเป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถต่อหม้อน้ำเสียบเข้าไปเพื่อช่วยระบายความร้อนได้ครับ และยี่ห้อนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ราคาเดี๋ยวแค่ 20,000 กว่าบาท เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันให้ฟังครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันนะครับ ได้รีวิวอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลย นี่คือโน้ตบุ๊ก machenike Light 16 Air เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานที่เรียกได้ว่าดีไซน์สวยงามมากและมองผ่านๆเนี่ย อย่างกับโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ จริงๆ ยี่ห้อ machenike เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดอะไรแต่อย่างใดนะครับเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2557 แล้วนะครับ ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งนานพอสมควรนะครับ เป็นแบรนด์ที่ขายดีในโลกออนไลน์มากนะครับในประเทศจีนนะครับ แน่นอนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยของประเทศจีนล้วนๆ แต่เขามีสต็อกในไทยสามารถสั่งซื้อได้ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยผมได้รับมานะครับ เป็นโน้ตบุ๊กราคาที่ไม่แพงเลย 25,900 บาทนะครับ แต่เขาก็จะมีกดโค้ดลดนู่นนี่นั่นได้ คุณอันนี้ลองไปศึกษาโปรดูแล้วกันบางทีก็ได้ 22,000 23,000 24,000 แต่ความเจ๋งก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้อ่ะดีไซน์หน้าจอก็ 2K แล้วนะ ให้ดูดีไซน์ก่อน ดีไซน์ผมชอบจริง ตรงกลางมีโลโก้นะครับเป็นตัว M นะครับก็คือตัวย่อจากแบรนด์ของเขานะครับแล้วก็มีไฟขีดตรงลงมา ในส่วนของตัวรูระบายความร้อนอันนี้โคตรเท่แล้วมันเป็นไฟที่สว่างนะมันไม่ใช่ว่าไฟแบบที่มันแค่เรืองแสงนะดูดิไฟตรงนี้ส่องสว่างมาถึงโต๊ะมันเหมือนมีหลอดไฟอยู่ทางด้านบนนะครับส่องสว่างมันลงมานะครับก็พุ่งออกมาจากตัวรูระบายความร้อน ซึ่งเขามีรูระบายความร้อนทั้งหมด 2 ฝั่งด้วยกันนะครับดีไซน์ด้านข้างตัวนี้นะครับบางเพียง 18 มิลลิเมตรหรือว่าไม่ถึง 2 เซนนะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กเนี้ยน้ำหนักไม่ถึง 2 กิโลครับ 1.9 กิโลเท่านั้น เป็นโน้ตบุ๊กที่ พรีเมียม ผิวสัมผัสคือดีนะครับ วัสดุเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเครื่องโลหะ Magnesium-Aluminum นะครับ มันก็เลยทำให้เบานะ แต่ผมจับแล้วผมก็รู้สึกว่า มันก็แข็งแรงดี มันดูแน่นดีนะครับ ตรงนี้มีเขียนชื่อแบรนด์ยี่ห้อเอาไว้ machenike นะครับ มีอะไรอีกไหมที่โดดเด่น ด้านหลังสีขาวนะครับ ด้านหลังก็สีขาว clean clean นะครับ มีตัวสติกเกอร์ Windows มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว Nahimi by Steel Series เฮ้ย ระบบเสียง Nahimi เฮ้ย by Steel Series ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของตัวป้าย label ตัวนี้จะมีการบอกสเปคเอาไว้นะครับ เป็นตัว CPU Ryzen 7 7735H นะครับ RAM 16 GB SSD 512 Windows 11 นะครับ มีการติดตั้ง Windows 11 มาให้หนึ่งสิ่งที่ ก่อนจะไปรีวิวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ผมอยากให้ดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาก่อน โน้ตบุ๊กไซส์ 16 นิ้ว แต่อะแดปเตอร์ตัวแค่นี้ครับ อันนี้คืออะแดปเตอร์ PD Charge 100 วัตต์นะครับ ไซส์เล็กๆ กระทัดรัด แต่ว่าชาร์จได้ค่อนข้างแรง อย่างเดียวเลยก็คือเขาน่าจะทำมาเป็นแบบขาพับนะครับ ให้มันพับเก็บได้เวลาเก็บใส่กระเป๋ามันจะไม่ทิ่มแทงข่วน แต่ว่าอันนี้ถือว่าดีมากพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ สายชาร์จมีแถมมาให้เป็นสาย USB Type C to Type C นะครับผมก็สามารถทำการชาร์จโน้ตบุ๊กตัวนี้ได้แน่นอนว่าเครื่องนี้รองรับ PD Charge เพราะว่าเขาแถมอะแดปเตอร์ PD Charge มาให้นะครับอ่ะเรามาไล่สเปคกันดีกว่านะสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยหน้าจอก่อนเลย ในส่วนของตัวหน้าจอเครื่องนี้นะครับจะเป็นหน้าจอความละเอียด 2K 2560 x 1600 จะเป็นอัตราส่วน 16:10 ไม่ใช่ 16:9 นะ 16:10 และในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับก็มีมาให้มีการติดตั้งไมค์ต่างๆ มาให้ครบ แต่ว่าเป็นกล้องเว็บแคมที่ได้ความละเอียดแบบ 720p 30 เฟรมธรรมดานะครับไม่ได้เป็นแบบชัดมากมายนะครับตัวหน้าจอนอกจากความเทพ 2K แล้ว 120 Hz และที่สำคัญเลย 100% sRGB นะครับ มีในเรื่องของเทคโนโลยี FreeSync มาให้ด้วยใครที่แบบว่าอยากจะเอาไว้เล่นเกมอะไรต่างๆ เครื่องนี้ก็ยังคงตอบโจทย์ตอบสนองได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีปุ่มเปิดเครื่องอยู่ทางด้านบน แยกออกมาอิสระ มีไฟรอบๆวงแหวนนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีแค่ภาษาอังกฤษล้วนนะครับ ไม่มีการสกรีนภาษาไทยมาให้ อันนี้ถือว่าเป็นข้อสังเกตหนึ่งอย่าง ใครที่ชื่นชอบคีย์บอร์ดแบบ clean clean เรียบๆ ตัวนี้น่าจะถูกใจ แต่ถ้าสมมติใครต้องการพิมพ์สัมผัสเนี่ย อันนี้อาจจะต้องไปหาตัวสติกเกอร์มาติดนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเขาจะมีไฟ backlight ที่สามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับนะครับนั่นก็คือ 1 ดับ 2 ติด แล้วก็ติดสว่างนะครับ แล้วก็ดับก็คือมีสว่างกับสว่างมากเนาะแล้วก็สามารถปิดไฟได้ ในส่วนของตัวนี้นะครับ มีตัว numpad มาให้ใช้งานด้วย ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กไซส์เล็กกระทัดรัดที่ให้ฟังก์ชันมาแบบครบๆ ในส่วนของสติกเกอร์ตรงนี้ครับ มีการแปะไว้เลยว่าใช้ CPU AMD Ryzen นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เป็น Ryzen 7 ในรหัส 7735H นะครับ แล้วก็ได้แรมแบบ 16 กิก ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว AMD Radeon Graphic Card Touchpad ค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรมีการเว้นเว้าในส่วนของตัวลูกศรลงมา แต่สิ่งที่ผมชอบของเครื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อ อันนี้คือผมชอบมาก แจ็ค 3.5 มิล เสียบหูฟังไมโครโฟน ก็ดูปกติ USB มี USB Type A มาให้ 2 พอร์ต แต่สิ่งตัวนี้ครับ มันคือตัว SD card reader นะครับ ซึ่งเป็นแบบ full size ทำให้เราสามารถใช้แบบพวกการ์ดอะไรต่างๆ เสียบอ่านเข้าไปได้ แล้วถ้าสมมติคุณมีการ์ดมินิคุณก็แค่หาการ์ดแปลงเสียบคาทิ้งเอาไว้ แค่นี้จบเลย อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากและผมชอบมากนะครับ ด้านหลังไม่มีพอร์ตการเชื่อมต่อ ด้านข้างนะครับ เครื่องตัวนี้จะมีตัวพอร์ต USB Type C นะครับ มีตัวพอร์ต HDMI นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อออกสู่หน้าจอได้ แล้วก็มี Type A แล้วก็มี Type C 1 พอร์ตนะครับ Type C มีทั้งหมด 2 พอร์ต พอร์ตด้านบนอาจจะเอาไว้ชาร์จโน้ตบุ๊ก พอร์ตด้านล่างเอาไว้ใช้งานก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลย นี่ จริงๆผมชอบนะ ผมชอบดีไซน์มากเลย แต่ว่าติดตรงน้ำหนัก คือเขาก็เคลมนะว่าเครื่องเขาเป็นแบบ thin and light คือ บาง 18 มิล น้ำหนัก 1.9 แต่ผมมองว่า เฮ้ย โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย ถ้ามันเบาเบาลงได้อีกสักประมาณ 1.5 1.6 กิโลมันจะน่าสนใจ แต่ 1.9 ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองแกะฝาหลังเครื่องดูดีกว่าว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ลืมบอกเขามี 2 สีนะครับ สีเทากับสีขาว ไปแกะฝาหลังกันดีกว่า ไป เปิดฝาออกมาเรียบร้อยนะครับ ภายในของเครื่องตัวนี้ก็จะเห็นเลยมันมีพัดลมถึง 2 ตัวด้วยกันต่อให้ตัวเครื่องเนี่ยเขาไม่มีการ์ดจอแยกแต่ให้พัดลมมา 2 ตัวนะครับ น่าจะระบายความร้อนได้ดีระดับหนึ่งเลย ตัวท่อ heat pipe ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีชิปอยู่แค่ตรงกลาง 1 อัน เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็น CPU อย่างเดียวไม่มีตัว GPU จะเป็น on CPU นะครับ มีเม็ดแรมอยู่รอบๆนะครับ ซึ่งเครื่องนี้จะเป็นแรมแบบฝังบอร์ด เราไม่สามารถแกะอัปเกรดได้นะครับ ก็คือจะเป็น 16 GB LPDDR5 นะครับ ส่วนตัว M.2 เนี่ยอันนี้ผมถือว่าตอบโจทย์เลย มี M.2 ช่องว่างมาให้ 1 ช่อง แล้วก็อีก 1 ช่องเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งเขาจะใส่มาเป็น 512 กิก ตัวการ์ด Wi-Fi ตามสเปคหน้าเว็บไซต์ อันนี้ก็เคลมไว้ที่ Wi-Fi 6E นะครับ และก็ในส่วนตัวแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมความจุเนี่ยก็ 75 วัตต์อาวด้วยกันนะครับลำโพงซ้ายและขวา แล้วก็ผมต้องบอกตรงๆ อันนี้ผมลองดูพวกเกี่ยวกับตัวพอร์ตพวกนี้นะ โดยเฉพาะพอร์ตฝั่งนี้ที่มันเป็นพอร์ตแบบบางๆเนี่ย อันนี้มีการเสริมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวพอร์ตไม่ให้ตัวพอร์ตมันหักง่ายได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวบอร์ดก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ดูค่อนข้างมินิมอลมาก เพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม16 นิ้ว แต่ดูดิบอร์ด เอาตรงๆนะเขาสามารถดีไซน์ให้แบบเหลือครึ่งเดียวไซส์โน้ตบุ๊กขนาด 13 นิ้วยังได้เลย ก็ภายในประมาณนี้ ก็สำหรับงานประกอบฝาหลังอันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าติดนิดเดียวแรมไม่สามารถอัปเกรดได้ แต่ผมชอบตรงที่มันใส่ M.2 เพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าเราลองมองดูในเรื่องของการใช้งานโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงาน มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรมอะไรสูงมากมาย 16 กิกเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอ แต่โดยการทดสอบวันนี้เนี่ยเราจะลองทั้งตัดต่อเล่นเกม มันจะเจ๋งขนาดไหนเป็นยังไงไปลองทดสอบกันครับ โดยสเปคของเครื่องตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นเลย Ryzen 7 7735H นะครับ ซึ่งมันเป็น CPU ที่เน้น High Performance เลยตัว TDP ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 35 วัตต์ด้วยกันนะครับ เขาไม่ได้ใช้รหัส HS หรือว่าใช้รหัสตัวที่เป็นรหัส U ที่เน้นประหยัดพลังงานขนาดนั้น เขาต้องการ High Performance นะครับ เป็น CPU แบบ 8 core 16 Thread ครับ ในส่วนของตัว Mainboard ก็ตามชื่อโมเดลเลยคือ L16A รองรับ PCIe 4.0 นะครับ RAM เนี่ยจะเป็น DDR5 แบบ LP นะครับ ก็คือ LPDDR5 ความจุ 16 กิกด้วยกัน ในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Radeon 680M นะครับ ซึ่งมันอ้างอิงกับตัว CPU ตัวนี้แหละครับ ที่เป็นตัว 7735H เป็นการ์ดจอ on CPU 6 Nano นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแรงของ CPU ตัวนี้เนี่ย Single Thread อยู่ที่ 617 Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ 5,815 ถือว่าค่อนข้างสูงมากสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานอย่างนี้ แต่ว่าได้ดีไซน์ที่จัดเต็มมากนะครับ ในส่วนของ SSD เครื่องนี้ติดโรงงานมานะครับ จะเป็นความจุขนาด 512 GB PCIe 4.0 อันนี้ถือว่าแรงเลย Read 3,944 จริงๆ กด test อีกสักรอบนี่น่าจะ 4,000 ได้นะครับ แล้วก็ Write เนี่ย 2,899 นะครับ Random 4K อยู่ที่ 63 แล้วก็ Write อยู่ที่ 868 ด้วยกันนะครับ ถามว่าความแรงเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเรามาลองดูในส่วนของตัวGeekbench 6นะครับ Single Core เนี่ยได้ที่ 1,897 แล้วก็ Multi Core เนี่ยอยู่ที่ 8,684 แต้มกันเลยทีเดียว ในส่วนของตัว Cinebench R23 ครับ คะแนน Multi Core เนี่ยอยู่ที่ 12,814 แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ 1,477 เรียกได้ว่าเอาไปตัดต่องานทำงานอะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Cinebench 2024 ครับ Multi Core ได้ถึง 661 Single Core เนี่ย 83 แต้มด้วยกันนะครับ และในส่วนอย่างตัวโปรแกรม V-Ray แน่นอนพอบอกว่าทำงานเนี่ย V-Ray ต้องมานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 8,368 แต้มด้วยกันนะครับ และในส่วนของตัว PC Mark 10 คะแนนรวมทั้งระบบเนี่ยจะอยู่ที่ 6,511 แต้มด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นคะแนนเฉลี่ยสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานค่อนไปทางสูง แต่อาจจะยังไม่ได้สูงมากมายนักนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอ on CPU ที่เป็นตัว 680M เนี่ย Fire Strike อยู่ที่ 6,771 แต้มครับ และในส่วน Time Spy เนี่ยจะอยู่ที่ 2,407 แต้ม และตัว Port Royal ตัวนี้นะครับได้ที่ 761 แต้มด้วยกันนะครับก็ถือว่ายังไปไหวแบบสบายๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทำงานอย่างเช่นการตัดต่อดูดีกว่าว่าเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโปรแกรม Premiere Pro นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมตัดต่อเนาะ ผมก็มีฟุตความยาวที่ระดับประมาณ 11 นาทีด้วยกันนะครับ เป็นฟุตไฟล์ 4K มีฟอนต์ มีซับ มีอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งต้องบอกตรงๆว่ามันต้องใช้เครื่องที่สเปคค่อนข้างแรงสักนิดนึงในการตัดต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า Render ฟุตเนี้ยกี่นาที แต่ถามว่า Preview ได้ไหม เครื่องนี้สามารถ Preview ได้นะครับ เล่น Preview อะไรต่างๆ กับตัวฟุตไฟล์ 4K ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง render กันดู เอาจริงๆ ผมไม่ค่อยแนะนำตัดคลิป 4K บนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากจะตัด 4K จริงไปสเปคที่สูงกว่านี้ แต่ถ้าสมมุติตัด Full HD อ่ะเครื่องนี้ไหวแบบสบายๆ แต่วันนี้เรามาลองให้ดูเพื่อที่จะได้เห็นว่าศักยภาพของตัว CPU ที่มัน built in ที่เป็นตัวรหัส 7735 ที่มันมี 8 core 16 thread เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันประมวลผลสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้เวลาการ render กี่ชั่วโมงครับ อันนี้ผมลองปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ตอนแรกมันขึ้นไป 4 ชั่วโมงกว่า แล้วมันก็ค่อยๆ ลดลงเหลือ 3 ชั่วโมง 42 นาทีแล้ว ซึ่งฟุตความยาว 11 นาที Render 4K แล้วก็มีซับอะไรต่างๆ เยอะสุดนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะ ถ้าใช้เวลา Render ไม่เกิน 4 ชั่วโมง ถือว่าโอเคเลยเครื่องนี้ แต่อย่างที่ผมแนะนำครับ ตัดต่อเป็น Full HD สำหรับเครื่องนี้เพียงพอแล้ว ถ้า 4K ก็จะเหนื่อยนิดนึง ลองเล่นเกมกันดูเพราะว่าเครื่องนี้จริงๆ มันเล่นเกมไหวนะครับ Valorant ปรับ 2K เลยนะ แต่ว่าตัว Graphic Quality เราจะ setting ไว้ที่ระดับ Low นะครับผม 160 เฟรม ใครบอกว่าโน้ตบุ๊กไม่มีการ์ดจอแยกเล่นเกมไม่ได้ ไม่นะครับ มันเล่นได้แล้วอันนี้คือ 2K ด้วย ออกมาด้านนอกก็อยู่ในช่วงประมาณ 100 เฟรม ถ้าคุณอยากจะแบบปรับให้ภาพสวยขึ้นมากกว่านี้ คุณก็สามารถปรับขึ้นได้นะ เป็นระดับ medium ก็ได้ หรือว่าจะลองลดกราฟิกรายละเอียดลงมาให้มันระดับสัก HD อะไรอย่างนี้ Full HD แล้วก็ปรับให้มันเป็น High เนี่ยก็เล่นไหวนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนก็อันนี้แอบร้อนอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า CPU อยู่ประมาณ 90 องศา แล้วก็การกินไฟเนี่ยกินจริงอยู่ประมาณ 44 45 45 วัตต์กันเลยนะครับ ทั้งที่ CPU เคลม TDP ไว้ที่ 35 วัตต์ แต่มันก็มีการ boost speed boost clock ขึ้นไปได้นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอร้อนอยู่ประมาณ 80-82 องศา โอ้โห แจ่ม นี่เลย เดี๋ยวเรา ลองโหมดฝึกซ้อมดู ลองยิงดูนะครับผม ปุ้ม โอ้ยไวจังวะ โอ้โอ้ไวเกิน เนี่ยครับ เล่นได้สบายครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับกราฟิกขึ้นมาสักนิดนึงให้เป็นสักระดับ medium แล้วกันนะครับ ลองดูครับ นี่ medium ก็ยังได้100กว่าเฟรม อันนี้อยู่ในห้องมันค่อนข้างน้อย ผมออกไปด้านนอกทีอ่ะ นี่เลย 200โอ้ยจริงๆด้านนอกมันควรจะต้องน้อยกว่านะ แต่ก็ยังได้เยอะอยู่นะครับ ระดับ medium เล่นได้สบาย ผมบอกเลยสำหรับเกม Valorant ครับ ลองอีกเกม Forza Horizon 5 เกมนี้ผมอาจจะไม่ได้ปรับเป็นแบบ 2K นะ เราจะปรับเป็นแบบ Full HD Plus ก็คือ 1920 คูณ 1200 นะครับ เพราะว่าหน้าจอมันเป็น 16:10 ในส่วนของตัว FSR เราจะเปิดไว้นะครับ ซึ่งเป็นแบบ Quality ในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ย ลองปรับเป็นแบบ Very Low ลองเล่นดูครับ แล้วคุณจะบอกว่า เฮ้ย มันเล่นได้จริงอะ เปิดมาก็ 60 กว่าเฟรมแล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวแรมเครื่องเนี่ยเขาให้มาแบบ 16 กิกเนี่ย มันเพียงพอต่อการเล่นเกมนะ คือบอกได้เลยมันเป็นโน้ตบุ๊กสไตล์ที่ดูเหมือน gaming แต่มันเป็นโน้ตบุ๊กทำงาน แต่ถามว่าเล่นเกมได้ไหม มันก็เล่นได้นะครับ อย่าง Forza นี้ปรับเป็นแบบ Full HD Plus นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของตัวกราฟิกภาพเนี่ยเป็นแบบ Very Low 60 กว่าเฟรมเล่นได้เลย อุณหภูมิก็ 80 กว่าๆประมาณนี้ครับ กินไฟอยู่ 45 วัตต์ และอย่าลืมนะว่าเครื่องนี้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จมันเป็นแบบ PD ชาร์จด้วยคุณพกอะแดปเตอร์ตัวเล็กๆ เอาไปเล่นเกมข้างนอกได้แบบสบายๆเลย เดี๋ยวไปลองดูสรุปเฟรมกันป่ะ ออกมานะครับได้อยู่ที่ 70 เฟรมด้วยกัน เล่นได้จริงเล่นได้ลื่น บอกเลยเครื่องนี้ไม่ธรรมดา ลองเกม The Final กันนะครับ เกมนี้ผมจะปรับภาพเป็นแบบ Full HD Plus ก็คือ 1920 คูณ 1200 นะครับ แล้วก็ในส่วน Setting เนี่ยจะปรับเป็นแบบต่ำสุดเลยก็คือ Low นะครับ The Final เกมใหม่ เล่นได้สบายครับ 50 เฟรม ซึ่งแรมตัวเครื่องเนี่ยก็จะใช้ไปอยู่ประมาณ 15 กิกด้วยกันนะครับ ถามว่ามันพอไหมมันก็ยังพอได้อยู่นะครับ แม่ เอาจริงๆผมแอบตกใจกับการเล่นเกมพวกนี้จริงๆนะที่เดี๋ยวนี้ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องมีการ์ดจอแยก มันก็สามารถเล่นเกมได้แบบได้จริงอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบแค่พอได้นะ อันนี้คือเล่นได้จริงเลยลื่นด้วย เนี่ยเมื่อกี้โดนยิงยังไม่มีอาการกระตุกเลย นะผมขอหาศัตรูก่อน อยู่ไหนวะเมื่อกี้มันยิงเรา กระโดดครับปุ๋ม โซน B ครับโซน B ทำอะไรก็ไม่รู้โซน B เนี่ยเล่นได้เลย 40 กว่าเฟรม ไม่มีอาการสะดุดเฟรมร่วง frame drop ด้วยนะครับ เกม The Final บอกแล้วมันเป็นโน้ตบุ๊กทำงานก็ได้เล่นเกมเล็กๆ น้อยๆ ก็โอเค เกมแนว e-sport อะเล่นได้ครับ เกมออนไลน์พวกนี้ 3 2 1 ตุ้ม อ้าวทางหายเลย ไปลองบินดูหน่อย ลองบิน ลองบิน นี่ไต่ขึ้นครับ เนี่ยเฟรมยังคงนิ่งอยู่ในช่วงประมาณ 40 กว่า 50 คือแบบเรียกได้ว่านิ่งอ่ะใช้คำพูดว่านิ่งเลย ไม่ใช่ว่าแบบแกว่งขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะอันนี้ก็ เล่นได้จริง ลองดูกับเกม Counter นะครับ อันนี้เป็น Counter 2 แล้วนะ ผมปรับ setting ตามนี้เลยก็คือ auto จะเน้นไปทางฝั่งต่ำนะครับ แล้วก็ความละเอียดของภาพเนี่ยจะเป็นแบบ 2K เลยเกมนี้ 2560 คูณ 1600 นะครับ ส่วนวัด frame rate อันนี้อาจจะไม่ได้วัดโชว์นะครับ แต่ให้ดูแล้วกันว่ามันเล่นได้อะครับ แล้วมันไม่มีอาการสะดุด แค่นี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ระยะหนึ่งแล้วระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเล่นเกม เพราะว่าเมื่อกี้ไปลองหลายเกมให้ดูแล้ว มาโคตรเยอะครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ยจากไหน ลื่นจัดเดินเดินอยู่ล้มเลยเป็นไงล่ะ เอาเดินเดินอยู่ล้มอีกแล้ว อะไรวะ ลื่นไปอะผมว่าไม่น่าจะดีละ เออล้มอีกแล้ว เล่นได้เอาเป็นว่าผมบอกเลยว่าครับว่าเล่นได้สำหรับเกมสาย e-sport อะไรพวกนี้แล้วก็เล่นได้ดีด้วยไม่มีอาการแบบค้างหน่วงอะไรต่างๆทั้งสิ้น แต่ถ้าสมมุติเป็นเกมพวกระดับ Triple A Call of Duty อะไรพวกนั้นก็ไม่ไหวนะครับ ก็ต้องเป็นเกม by เกมกันไป ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการทดสอบเจ้า Machenike Light 16 Air เครื่องนี้ ผมบอกตรงว่าโดยรวมค่อนข้างประทับใจ แต่ว่าแอบงงตรงในเรื่องของชุดระบบระบายความร้อนนิดนึงแล้วกันตรงที่ตอนที่เราแกะเครื่องเราเห็นมันมี 2 พัดลมใหญ่ๆเลยมีheatsink ซ้ายขวานะครับ แต่ว่าอุณหภูมิความร้อนขณะใช้งานเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 80 กว่าๆอันเนี้ยผมคิดเองนะ ถ้าเรามีการซื้อมาแล้วมีการแกะเปลี่ยนซิลิโคนอ่ะผมว่าน่าจะช่วยได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าในส่วนของตัว heatsink กับตัว heat pipe อ่ะเขาให้มาอย่างดีแล้ว อาจจะให้ซิลิโคนมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันก็แกะและช่วยเพิ่มระบายความร้อนได้ แต่ถามว่า 80 กว่าองศาเกือบ 90 เนี่ยมีปัญหาไหมก็ไม่นะครับ อุณหภูมิของ CPU เนี่ยสามารถทนความร้อนได้ถึง 100 องศา แค่ผมแอบงงตรงที่ทำไมมัน 80 กว่า จริง ๆ เดาไว้ดูชุด heatsink อะไรเงี้ยมันน่าจะทำได้ประมาณ 70 กว่า อันนี้เผื่อใครเป็นสายโมอยากจะซื้อมาแล้วมาโมเพิ่มอันนี้ก็ลองดูกันได้ โดยรวมคะแนนเต็ม 10 นะ ผมให้ 9 เลยครับ ติดเรื่องแค่น้ำหนักอย่างเดียว ใครที่ชอบหาโน้ตบุ๊กสายทำงานไม่ต้องราคาสูงจนเกินไป 25,990 บาท แล้วไปหาโค้ดส่วนลดมาได้เพิ่มเติมอีก เครื่องนี้ถือว่าคุ้มค่า พอร์ตทุกอย่างมีมาให้ครบไม่ต้องแปลงเลยนะครับ ขาดแค่อย่างเดียวไม่มีพอร์ตแลน RJ45 แต่ทดแทนด้วย Wi-Fi 6E นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน สามารถสั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description ให้แล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนบ XCVT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ